เร็วเออเออชิงตัวที่สอง
ใช่ใช่
ใส่สวยสวยโอ้วันตับเลยไอ้ชิงใหญ่เปล่าวะ ชิงใหญ่เปล่าวะชิงจริงๆด้วย ตัวที่สามมาแล้ว เอายูนไปก่อนเลยคันแรก นะครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ มาหา ตุกปลาขยงพี่น้องอย่าเสียเดือนครับ
โอ้ขามกันกัน เอ๊
หมัดเบ็ด เป็นหมัดเบ็ดสองตัวพี่น้องล่างบนครับสกวายใหญ่หน่อยครับ น้ำ น้ำมาจุดสองพี่น้องน้ำลำจากหลาด
ยายไปไหนหรอ
อืม เรียกว่ามากันสามสี่คนนี่พี่น้องทีมงานเดิมๆนี่แหละ
เดี๋ยวเขากินแรงจริง
อืมครับก็เป็นเหยื่อไส้เดือนน้ำคือเก่าพี่น้อง หมายนี่ก็เป็นหมาย ฝายฝายตรงบ้านตะเงินนะพี่น้องนี่ ฝายบ้านตะเงินครับก็ อำเภอเจ้ากลาดนะพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมานี่แหละ นี่ครับก็จะเป็น ไส้เดือนพี่น้อง เป็นไส้เดือน
ตามผักมาทางนี้
เบ็ดก็จะใช้เป็นเบ็ดตัวเล็กนิดนึง อันนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์สี่พี่น้อง ของชินุ เอาเบ็ดมาสามคัน ไปดูว่าจะได้ทุกคัน อ่ะลองหมายเลขกันพี่น้องหมายเลขหมายเลข เอ้ยหมายเลขหมายเลข ติดหมายติดไหลไหมนี่ เฮ้ยจับ เอาเอาละเอาละ เอาละ เห็นฐานปูนอย่างดีพี่น้องฝ่าย
อืม
ฐานปูนอย่างด
เดี๋ยวคันไหนวะ
ี
เดี๋ยวคันไหนวะ
นั่งได้สบายกันอะ
อืม โดดละโดดละโดดละ จะดูไอ้สามนี่ จุ๋ม แค่โดดราดบอกแค่นี้โดดราด
ยาดิ
เอาละ ต้องกินสักตัวเลยวะ เม็ดวัน
โอ้โห
ไป
ปลาเฟด
ปั๊บ สองตัวซ้อน
<laughs> ปลา ปลาทูปลาทู เออ
กินถึงคอหอยเลย
เออ
เฮ้ย ปวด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  กระปับดิ
เดี๋ยว ครับ
ฮะ
ผมย้อนเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบังคด คิดนี่หว่าเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวปลาเบกๆปลาฉลาดตัวที่สาม อืม ติดนิดเดียว ฉลาดเลยพี่น้อง ฉลาดฉลาด ติดริมฝีปากมันติดไม่ค่อยพุ่ง
นั่นคือลงเขา เอาหมูคือชายหัว
แหงแหง
จ้าได้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตรงไหนกันจริง เป็นหนังเป็นผมอย่างนี้เนาะ กินไม่ได้กินเดียว
เออ แต่กินข้าวหอย ชิงตัวพี่น้อง ทุก ตัววันน้ำไหลตก เป็นผักพอดีพี่น้อง อ่ะ
ผมเนี่ยเช่นกันนี่แหละเช่นกันนี่แหละ
ทุกต่อ ไหน
หาผ่าจับวะ เอานี่ไงคุณก็เชียว
คุณเจียวมา กองที่กอง
เยอะนะ
หาย
อย่ามืด
เอ้ย
ตะกี้ยิกยิกสองยิกอ่ะ
อย่ามืดกว่า
เฮ้ย
หายไหม
แม่กันนี่ลูกทิ้งอยู่ว่ามีอะไรพี่
อ้าวอยู่นะ ปลาขาว ขาวหน่อย
ยิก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 
เออเอา ปลาหลากหลายชนิดเว้ย
<laughs>
ทางยังไม่ได้แต่ปลากระแยงเดียวนี่นะ
เออ กับปลากระชิง ปลาขาวปลาฉลาม
ยังไม่ได้แต่ปลากระแยง เอาละ ไม่เม็ดใช่ไหม สโต๊ะ
เปิดคลิปมาบอกตกปลาขยง
เฮ้ย ปั๊บมาอีกแล้ว
ตรง ตรงนี้มีแต่ปั๊บเนาะ
ไกลๆตรงนี้ปั๊มปั๊บสามตัวเลยตรงนี้
ตัวเท่ากันด้า
ใส่สามนิ้วสองนิ้วกลัวกลัว
ต้องขยันเปลี่ยนเหยื่อดอกเว้ย
ยยยยยโอ้โห
หน่อยจัด
เอ้ยตัวนี้มันใหญ่เด้ ใส่นี่ โอ้ย ไม่ปลดปลดปล่อยได้มันจะไม่ตายก่อนนี่วะ ที่ตายอยู่ที่ กูตายอยู่ที่ใด
ปล่อยในไหนปล่อยในถัง
ตัวนี้ปล่อย ได้ หน่อยได้ก็ไม่เอาดอก
ให้ไปเพศพันธุ์ใหม่
อืม เฮ้ยตัวกันหนี สองคัน อืม
ได้ครบละ
อ่ะต้องเด็กมาแล้วปลาขยงตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กแหกหมาน อันนั้นเหมือนปลาติดตาดิที่เรียกกันนะ แต่มันติดอะไร ในติดยาว เร็วเออเออชิงตัวที่สอง
ใช่ใช่
ใส่สวยสวยโอ้วันตับเลยตัวนี้ อ่าไข่ดีนี่กว่า
ไข่ดินี่ไข่ดินี่
ไข่ดีนี่เอ้ยนี่ไข่ดีนี่ วะ นี่มาแล้วมันโดดค่อยๆดิไปเนี่ยนี่นะ อะไร มาเฮ้ย เนี่ยถ้าโดนขนาดนั้นเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หอยมาตีเบ็ดตรงหักเลย
ยิงไอ้ฝนเลย
แม่ ยันแล้วแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทางผากันมา
มึงก็มัดไปเนียนทวะ
อ้าว เด็ก
เสียงน้ำเสียง
กินเหนียงไงนี่นี่นี่ ตัดเอาได้เลย ติดอย่างแน่นอนเลยติดอย่างแน่นอนโอ้ยติดหิน
อืม
ติดป่าละไอ้คิงใหญ่เปล่าวะ คิงใหญ่เปล่าวะคิงจริงๆด้วย ตัวที่สามมาแล้ว <laughs> คิงมาแล้วสามตัว
ใช่ แม่มา สามตัวใช่
พี่ต้องพูด
มีแต่ใส่เท่าๆกันเนาะ
อืมใส่เดียวกันเลย
ใช่ใช่ใช่เองต้องมาหย่อนแถวๆใกล้ๆมันก่อนใช่
เอ้ยชิงสามตัวเลยเอ้ยชิงชิงชิง
เอาไปก่อน
มัดเบ็ดนี่ก่อน
ยึกยึกเลยนั่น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 
ก่อนก็หัน
นั่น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 
ตายแล้ว
สี่ตัวเลยนี่
สี่ตัวเลยชิงนี่ชิงเด่น ชิงไงล่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
ชิงโกเบลเหรอ
<laughs> รุด
เลยจ้า
รู้ตัวนี้
เอาค่อยๆหยุดตัวงามว่ะ
ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยชิงใหญ่ด้วย
เออ
ใส่สวยเลย
เดี๋ยวมันก็จะพูดมาได้ก็ซ้ำขึ้นนะป้อมอีกหรอวะนี่
อืม
มัด
ได้กัน อยู่นะ
เนี่ยคันหมอนั่นเว้ยนะอยู่กัน
เว้ยยังอยู่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงอีกแล้ววะไอ้จริงอีก
โอ้ยลูกไอ้เชียง
จริงอีกแล้วนี่ไงพี่น้อง นี่ไงชิงฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยตัวที่สี่เลยเว้ยตัวที่สี่แล้ว
เออ
ตัวที่สี่เลยเว้ยตัวที่สี่เลยเว้ย
หน่อยกว่าของกีตาร์เว้ย
อ้าวหน่อย
วู้ เซียนปรากฏ
โอ้ย ปลาชิง ตัวจิ๋ว
มันคือมัน มันคือหน่อยลงหน่อยลง
น้อยลงก็น้อยลง เอาน้อยก็น้อย น้อยก็ปลา
อืม
รถก่อน โอ้ โอ้ไปอยู่ กินนักนักวะกินนักนักวะ โอ้ยนี่นะนักนัก แหงหน่อย เออ แสดงว่ามันติดยามาหนักเปี้ย
หน่อยคัน
เอ้ยดูดูวะ ยัง กินกินที่นักนักมันตัวหน่อยไป
นักตะกัวเลยเว้ย
ตัวหอยเลย บ้างก่อน ตลาดใหญ่มาแล้วตลาดใหญ่ตัว
ใส่สวยใส่สวย เอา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 ยิกยักยิกยักยิกยัก อืม ตัวนี้ได้ พันเนี่ย
ไม่ป่าป่า
มีไหม
มา
อ้าวอ้าวขยงอีกแล้ว
นี่นี่นี่เห็นยัง
นานๆตัว
ปลาแยง ขันที่จะไปหมาขันที่จะปานนั่นตัวตัวเอง
เก็บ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 เบ็ดแล้ว
ข้ามแล้ว
ดูดิ
ไปยืด ยิงตก
คุณ ไม่หน่วยหรือเปล่าวะ
โอ้ยยืดกูว่าป่ามึงหายด้วยเฮ้ย จริงๆด้วยนี่
งอ
เฮ้ยมันออกได้ก็กูว่าแล้ว
ปลามันได้ยังหมากมัน
มึงได้ยังมากกว่านี่ถุงมาขาดดูเถอะก็ว่าแล้ว
ขาด ว่าปลาอย่างเงี้ยฉันได้อย่างหลายตรงนี้
เออยิงนั่นก็ยิ
ว่ายิงพี่ชิงยังหายตัวหนึ่งนั่น
เออปลาทิ้งหน่อยหายอีก
เออก็นี่รูมัน
เบ็ดโอ้โหปลาทางเบ็ดเลย
ดูเถอะบอกเร็วมันน่ะ
โอ
ว่า
้
ว่าเร็วเออมันได้กินอย่างหลายดูเถอะ
ปลาได้ปลาได้มากกว่านี้ดอกเว้ย
มากกว่านี้กิน ดูเถอะโอ้ย
อุตส่าห์ว่าเยี่ยมเอาไปตุ่มไปอายว่าเด็ดแต่คักๆ
ไม่ดูไม่ดูถุงเลย
โอ้
โอ้ย ไม่หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
เสียของดีดิ
เดี๋ยวของกินป่าไม่ได้อย่างมาก
เนี่ยปลา ปลาขยงหลายตัวขั้นดูดิ
ก็บอก บอกมันเร็วดีว่า ได้พอนั่นไหม
เอ๊ะ แทบไม่ได้ปลากระแยงเลย น้องได้แต่ปลากระชิง ชิงสี่ตัว เออ
สี่ตัวหรือห้าตัว
ห้าตัว
เออ
ไปฉลาดสองตัว
สาม
สองหรือสามวะ
สามดิ
โอ้สามตัวน้อยๆเว้ยตัวหนึ่งนี่ปลากระมัง นี่แหละพี่น้อง พอได้กับเขาอยู่ คืออยู่ครับ
ของของ
หรือว่ามีน้อยพี่น้อง
ของคาตาหายว่า ดูขาด
นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง ไม้ หลังฝายบ้านเงินเลยพี่น้องนะครับ คืออยู่คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เลยพี่น้อง ไปไปบ้านนะครับคลิปนี้ก็ขอจบ ฝากติดตามนะครับขอบคุณบ้านครับ ขอบคุณครับ